ผู้เล่น 4 คนเนี่ยเราใช้ลูกครึ่ง 2 คนกันไปแล้วก็คือ วุฒิพงษ์ดาโสมนะฮะ14 ถึง 16 ทีมนะครับตอนนี้นะแบ่งเป็น2สายนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มประเทศที่ตะวันออกกลางอีก นะครับตะวันออกกลางที่ผู้ชายก็เล่นบาสนะผู้หญิงก็ไม่เล่นนะแบ่งรุ่นไม่มีการแบ่งน้ำหนักไม่มีการแบ่งส่วนสูงแล้วมันเป็นกีฬาที่เป็นกีฬาปะทะ นะครับวอลเลย์บอลรูปร่างสำคัญจะอยู่คนละฝั่ง
เพิ่งกลับมาแล้วก็ไปมาเลเมื่อเช้า
บอลครั้งไหนครับ
ก็ยังไม่เคยผ่านรอบแรกเลยก็คราวนี้แข่งในบ้านก็จะมีโอกาสครับ
อ๋อกะว่าเอาดีสุดก็คือผ่านรอบแรกไปก่อน
ครับแล้วถ้าเกิดเป้าหมายถ้าเกิดมีโชคก็อาจจะถึงรอบชิงชนะเลิศครับ
ถึงเหรียญมีอัดฉีดไหมครับ
ก็ต้องมีนะครับเพราะไม่มีได้ไงก็ฟุตบอลก็ท่านนายกก็อัดฉีดตลอดครับ
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณท่านเลขาว่า
ครับขอบคุณครับท่านต่อศักดิ์ครับ
ครับต่อศักดิ์นี่พนักงานทำความสะอาด
ไปเชียร์กันหน่อยนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวขอให้ทุกคนไปดูฟุตบอลชายหาดบ้างนะครับขอบคุณครับ
2 ถึง 14นะฮะสนามเดียวกันครับคือเพียงแต่ว่าผมใช้สนามอีกด้านหนึ่งเท่านั้นเองแต่สนาม เดียวกันนะครับจะคล้ายๆกันสนามก็จะสั้นกว่านะครับการทำแรงคล้ายๆกันก็คือการทำเข้าไปขว้างลูกหรือวิ่งเข้าไปในเขต end zone เพื่อทำ touchdown นะครับไม่มี tackle ครับเป็นใช้ดึง flag เพื่อหยุดการเล่นนะครับ ถามว่าจริงๆเราหวังเหรียญไหมเราหวังถึงเหรียญทองนะครับส่วนการเก็บตัวตอนนี้เราได้รับการสนับสนุน
ก่อนนะครับพี่เล็กของเราครับพลตำรวจตรีสุภวนัทอริยมงคลครับท่านรองเลขาธิการสมาคมครับขอเสียงปรบมือครับ ตอนแรกนะสมาคม
เราเพิ่งทราบเมื่อ ปีที่แล้ว ก่อนไปพม่า ว่าทาง โอลิมปิกเอเชียขอเราช่วยจัดกรีฑาในบีชเกมด้วย
ครับ
นะครับ ตอนแรกงงๆอยู่ว่าจะทำอะไรได้บ้าง
แข่งในสนามหญ้าเลยนะครับพี่ฮะ
การน้ำยาริมชายทะเลทั้งหมดครับ
ครับเป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยก่อนจะเดินทางไปเนี่ยไปแข่งขันเนี่ยฮะคิดว่า ตั้งไว้ยังไงฮะ
เราก็มองว่าไอ้เหรียญน่าจะมี
ซ้อมอยู่ที่ตอนนี้เก็บตัวซ้อมที่หาดแหลมแม่พิมพ์ครับจังหวัดระยองนะครับ ก็เก็บตัวได้มาประมาณ 6 เดือนนะครับ ต่อจากเอเชียนเกมก็ใช้นักกีฬาชุดเดียวกันที่ไปอินชอนนะครับ คือนักกีฬาที่กลับมาจากอินชอนเนี่ย6คนเนี่ยก็คือกลับมาซ้อมฝึกซ้อมต่อเลย เพื่อเตรียมลงเอเชียนบีชเกมปลายปีนี้ที่ภูเก็ตว่ายน้ำเป็นทวิกีฬา ตรงทวิกีฬาเนี่ยนักกีฬาวิกีฬาทีมผลัดนะครับ เป็นชาย2คนหญิง2คนนะครับ ในการแข่งขัน ส่วนรายการเดี่ยวเนี่ยมีแข่งนะตรงนี้ แต่ในปัญจกีฬา ในเอเชียนบีชเกมครั้งนี้เนี่ยจะมีอยู่3อย่างคือ
ตอนนี้ฝนตกหนัก ก็เป็นรอบสองรอบแรกผมคงจะนั่งอยู่แถวนี้ก่อนนะครับออกไปฝนตกเดี๋ยวไม่สบายครับ